ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาโหลด ขนมใส่กล่องกัน ตรงจุดนี้ จะมีเทปแกะ แกะเทป ตรงนี้ จะมาแกะขนมกันแล้วนะ ว้าว ขนม ไหลออกมาแล้ว จะเปิดตรงจุดนี้ ขนม ชิ้นนี้ หย่อนขนม ลงไป ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ